แจ้งข่าวดีพรุ่งนี้ สิบห้า มิถุนายน หกห้า มีเงินเข้ารับสูงสุดคนละ หนึ่งพัน บาท จะเป็นกลุ่มไหนที่ได้บัตรคนจนได้เท่าไหร่บ้าง ดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารให้นะคะ แล้วก็เป็นการแจ้งเตือนเงินเข้าสำหรับพี่ป้าน้าอาหลายๆท่านที่มีสิทธิ์นะคะ แต่ก่อนไปรับชมเนาะว่าใครมีสิทธิ์ได้บ้างพรุ่งนี้ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะเอาละค่ะพรุ่งนี้นะคะ สิบห้า มิถุนายน หกห้า ค่ะ กลุ่มแรกนั้นก็จะได้รับเงินนะคะ เป็นเงินสดค่ะ หนึ่งพัน บาทเข้าในบัญชีธนาคารเลยนะคะ แล้วก็สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มพี่ๆอสมแล้วก็พี่ๆอสสนั่นเองนะคะ ซึ่งได้รับเป็นค่าป่วยการนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นค่าป่วยการของการปฏิบัติงานของเดือนที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็จะได้รับในวันที่ สิบห้า ของเดือนนี้ค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผู้สูงอายุนะคะ ที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ จะได้รับนะ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ได้รับเงินกันแล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์รายงานตัวกันได้เลยนะคะ และสำหรับบัตรคนจนนะคะ หลังจากนี้ก็คือวันที่ สิบแปด นะคะ จะได้รับเงินเป็นค่าช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะคะ ไม่เกิน สี่ร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้รูดซื้อสินค้าหรือว่าเป็นการกดออกมาใช้เป็นเงินสดก็ได้นะคะสำหรับเงินค่าน้ำค่าไฟค่ะ ต่อมานะคะ บัตรคนจนในวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะได้ในส่วนของเงินของผู้พิการนะคะ คนละ สองร้อย บาทค่ะ ซึ่งวงเงินนี้นะคะ ผู้พิการสามารถกดออกมาใช้หรือว่าจะสะสมไปเรื่อยๆ ก็ย่อมได้นะคะ เพราะทางรัฐบาลนั้นไม่ได้ดึงเงินคืนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สงสัยหรือว่าอยากสอบถามให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับบุ๋มในเรื่องใดก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มไปหาข้อมูลมาให้ แล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ